ก็เบลย้ายมาบ้านใหม่ ก็เลยต้องทำห้องใหม่สีมันหลุดออกมาเลย
เออนี่สวย
เอ้ ย สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาเปลี่ยนห้องใหม่นะคะ เป็นห้องแบบว่าสำหรับ TikToker นะคะ วันนี้เราจะมาทำห้องให้เหมือน TikTok ที่แบบต่างประเทศเขาทำกันนะ ก็คือติดไฟรอบห้องแล้วเราก็จะมาทำไฟก้อนเมฆนะคะ ที่ต่างประเทศเขาทำกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเนรมิตห้องใหม่ของเราให้เป็นห้องสำหรับ TikToker นะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำเมฆสำเร็จไหมเราต้องติดเมฆบนเพดานนี้นะคะทุกคน
เออ
เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เราก็มีอุปกรณ์เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ไป
เบิกตัวผู้ช่วย
อ่ะ
กลัว
เรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะคะ อุปกรณ์ของเรามี อันนี้คือใยสังเคราะห์ นุ่นใยโพลีเอสเตอร์ หรือที่เอาไว้ใส่ตุ๊กตา
เออ ประมาณนั้น
เออ นี่ก็เป็นไฟนะคะ เราใช้ไฟนีออนที่แบบมันจะมีแบบจุดๆที่เป็นไฟดวงๆจุดๆกับอันเนี้ยไฟทั้งแถบ
นี่ไงเทียบกับอันนั้นไง
อันนี้คือเป็นไฟแบบ
นี่ไงจุดจุด
ที่คนไทยใช้เยอะนะ จุดๆ อันนี้จะราคาถูกกว่า อันนี้เราจะมาใช้ทำตัวก้อนเมฆนะคะ ให้มีสีแต่ว่าอันนี้เราจะมาติดรอบห้องทุกคน
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการมากเวอร์ อันนี้นะคะเป็นกระดาษที่เราจะมาติดตรงกำแพงเพดานคือเราจะไม่ได้ติดนุ่นไปกับกำแพงเลยนะ
เออ
ที่เราจะทำก้อนเมฆเราจะเอากระดาษเนี่ยไปติดข้างบนก่อน แล้วก็ค่อยเอานุ่นติดบนกระดาษอีกทีนะคะทุกคน
ไม่งั้นเพดานเสียแน่นอน
ใช่ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็คือสเปรย์กราวนะคะ ฉีดบนนี้ใช่ไหม
อ่ะ ฉีดใส่นุ่นแล้วแปะเว้ย
ฉีดใส่นุ่นแล้วแปะเหรอ
เออ
โอ้แล้วมันจะติดมือแล้ววะ
ไม่ เราก็ฉีดใส่นุ่นดิ อย่าฉีดใส่มือ
อ๋อ
<laughs>
ส่วนอันนี้
ปืนกาว
เรามาทำอะไรวะ
กรณีแบบว่าสมมติว่าล็อตแรกไม่ติดไงเข้าใจใช่เราใช้เราใช้สเปรย์กาว ต่อเมื่อเราติดอันเนี้ยล็อตแรกไปแล้ว โดยใช้ปืนกาว งงปะ
อ๋อ ไม่งง
ใช่ เป็นการเผื่อแล้วก็มาเผื่อสำหรับติดนีออนข้างล่างด้วย
อ๋อ
เออ
รอบขอบรอบขอบ
อันนี้
อันนี้คือแท่งกาว
เออไส้กาว
อันนี้
อันนี้ติดกระดาษเป็นเป็นกาวที่แบบไม่ทำให้เสียเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ เสียเพดาน
เออ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ ไม่รู้
คือแพงอะไรรู้ปะแพงไฟ
อันนี้เป็นพัน
ใช่อันอันนี้อันนี้พันหกแค่เพราะว่ามันยาวรอบห้องเราประมาณตีไปประมาณสิบห้าเมตร
เลิก หาเรื่องอยู่ดีหาเรื่องแยะ
พันหก
เออ แต่ไฟอันนี้มีอยู่แล้วก็นับปะไฟอันนี้ก็เอาจริงๆก็เป็นพันอยู่ดีอะถ้าใครซื้ออะ
สองอันเออใช่
เออ อันนี้เหรอนุ่นนุ่นอันนี้ตกประมาณสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทห้ากิโลถือว่าถูกมากร้อยหนึ่ง
น่าจะประมาณสามสี่พันนะคะทุกคนโดยประมาณทำห้องนี้
อืม
ก็ถือว่าโอเคนะคะ
ทำไฟ
หมายถึงว่าทำก้อนเมฆนะไอ้ห้องเนี่ยที่ตั้งเนี่ยหลายหมื่นบอกเขาว่าหลายหมื่น กูเป็นทุกอย่าง
รับบทช่างนะคะ
ผมไม่เล็กนะครับ
อันนี้อันนี้หัวหน้าไซต์งานหัวหน้าช่างค่ะ
มาใช้งานนะทุกคนตั้งใจทำงานนะ
มึงบอกก่อนว่ามันทำยังไง
วันนี้เราจะทำในส่วนของเพดานแล้วก็ติดไฟให้คุณลูกค้าบีเบล
เออ มึงต้องเอาอุปกรณ์มาให้ไม่มึงเอา
ไม่ตัวเอง เราต้องทำกระดาษก่อนเราต้องแปะรองพื้นก่อนไงก่อนที่จะแปะไฟเออ
แล้วเอาอะไรแปะกระดาษแหละ
แล้วเราต้องเราต้องวัดระดับปะอยากได้เป็นกลมๆ
ถ้าอย่างนั้น อ่ะ เราต้องลองวัดด้วยกระดาษไว้เราต้องติดให้มันเต็มพื้นที่อ่ะ
ได้ปะ
เออ มันต้อง เออ ใช่ เรามาวางแผนกันมึงว่าเราจะเอาตรงไหนบ้าง แล้วก็อันนี้สองแผ่นหนึ่ง สองเป็นแนวนี้เนาะ แนวอีกอันนึงเป็นแนวอย่างเงี้ยผิง แนวตั้งก็ได้มึงพลิกพลิกเออ แล้วเป็นอีกข้างหนึ่งอ่ะไว้อีกข้างหนึ่งอ่ะไปเพื่อ
เฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูทำให้มาผิงลงมา
เย็ดแม่แต่ละคน
นี่ใช่ไหมเราทำอย่างนี้
อืม
อ่ะปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ ก็คือวัดถึงว่า
อ๋อเป็นนอนนอนตั้งตั้ง
เออ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ นี่เราอันนี้ไฟ เห็นไหม
อ๋อ
เราก็ล้อมไฟไว้ก่อนเนาะเอาเอาแม่ไปฝั่งนี้ไหมอ่ะเนาะ
หมายถึงยื่นไปนู่นอะนะ
เออยื่นมาหน้าต่างเออไหนลองดิถ้าสมมติอยู่ตรงนี้เซลฟี่เห็นเมฆปะ
ได้ อ๋อเออ
ไม่เห็นเมฆ
อะไรวะเนี่ย
เออ
ไม่เราต้องดูว่าเรา
อ๋อ นี่เขาคิดเพื่อ อ๋อ
คิดเผื่อใช้ให้คุ้มเงี้ยเซลฟี่เห็นเมฆ
นี่ อินฟูตัวจริง
เออเรียน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราติดกาวเสร็จแล้วติดเสร็จแล้วเราค่อยไปดูกันเนาะ
เออแล้วเราก็มาเจอกัน
เขาว่าเขาต้องแกะไว้ไว้จูนเออ
โอ้แต่ละคนโรงงานนรก
นี่ไงจูนได้แล้วนี่
หนึ่งอันนะ แกะมาประมาณแบบ แปะแปะแล้วนะอย่างไงหลังนะหมายถึงกูอะ
ง่ายไม่เป็นไรเท้ากูรับอยู่
บิดซะ
เชื่อลงมาผอมเลย
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยแค่ยืดตัว
<laughs> อันนี้ขี้เกียจละกูว่า
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ <laughs> อย่าเรียกว่าเราดีกว่านะจูนกำลังจะติดไฟอยู่ข้างบนนั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้เราติดข้างบนเพดานเสร็จแล้วนะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเออเฮ้ยคนคนคน
เหี้ย
<laughs> คนทำงาน
เชี่ยเหมือนโรงงานเถื่อนแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะต้องติดไฟต่อเพื่อที่จะแบบให้มันเป็นเมฆที่มันมีแบบไฟวับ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 นะคะทุกคน
เฮีย
สู้เขา
ติดยังไงให้มันโค้งวะ ก็คือแบบไม่ต้องติดหมดว่างั้น
มันต้องติดเป็นหยึกหยักปะ
เออ แล้วไงต่อ
เนี่ยบอกแล้วคอนเทนต์อย่าหาทำ
แล้วหาทำให้คนตัวสูงมามาปีนได้นะเอาต่อปะ
เฮ้ยอยากลองขึ้นไปติดบ้างอะ
อ่ะไปดิ
ได้
ทุกคนคะตอนนี้เราเจออุปสรรคนะก็คือเราจะต้องต่อสายจากตรงนี้นะคะ ลงมา แล้วทีนี้ก็คือเรื่องมันเกิดว่าพอเราเอาสกอตเทปไปแบบโดนกำแพงนิดนึงก็คือสีมันหลุดออกมาเลย
แบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะแบบแค่สะกิดอะ
แบบไม่ได้ตั้งใจแค่สะกิดแล้วมันก็หลุดลงมาเราก็เลยคิดว่าเราจะแปะกระดาษต่อไปอีกเพื่อที่จะแปะสายลงบนกระดาษ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหมนะ
คิดว่าอยู่แต่กลัวไม่สวย
อ๋อ
เพราะว่ารอยกระดาษมันชัดมากเลยนะแบบมองขึ้นไปคือขัดตาแน่นอนอะงงปะ
อืมไม่งง
แต่ถ้าเกิดโอเคก็โอเคอาจจะพับกระดาษเหลือครึ่งนึงเลย
โอเค ลองดูไหม ลองดูถ้ามันไม่สวยก็ค่อยเปลี่ยน
งั้นจัดเลยนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทาสีกันคลิปต่อไปทาสีบ้านแล้วล่าสุด
ให้ต่อไปก็ทาสีบ้านเองนะคะทุกคน พิงมึงเป็นไซต์งานเป็นรากฐานขององค์กร
ใช้งานอีกแล้วใช้งานกูอีกแล้ว
ทุกคนตอนนี้นะคะ โอ้โหเหมือนทำเสร็จแล้ว ทุกคนตอนนี้เสร็จแล้วอ๋อเปล่าทุกคนคะตอนนี้เราเพิ่งติดไฟเสร็จนะคะทุกคน
บอกเขาไปดีกี่ทุ่มแล้วเนี่ยสองทุ่ม
ตอนนี้กี่โมงสองทุ่มครึ่งนะคะทุกคน
เราทำกันตั้งแต่บ่ายอะ
ไม่ถึงไหนเลยค่ะ เราเพิ่งได้ไฟนะคะทุกคน
แล้วกูเหมือนไซต์ก่อสร้างจริงอะ
เหม็นปะ
มึงแหมสภาพ สภาพคือไม่ได้เลยอะไซต์ก่อสร้างแต่สบายสุดดู
ไม่เป็นไร โอ้ โอ้
โอเค ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะติดข้างบนแล้วนะคะ
ยิงแล้วโห
ติดไปกระจุกหนึ่งทุกคนเห็นไหม เห็นแหละทุกคนเห็น
เดี๋ยวบอสจะเป็นเด็กส่งนุ่นมาเร็วแรงงานนุ่นเรารอนุ่นอยู่นะ
พิงเรามาทำเอ่อ Cloud Factory กันดีกว่า พิงมึงมันเป็นรากฐานขององค์กร
กูไปจับอยู่ตรงไหนเนี่ยกูไปจับอยู่ตรงไหน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันตอนก้อนเมฆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูเปิดไฟ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องติดไฟรอบห้องอีกอยู่ดีข้างล่าง
ใช่ เจอกัน
เจอกัน
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ไฟของเราแล้ว เอ้ยก้อนเมฆ
เอ้ยดูไม่ออกเลยเหรอว่าเป็นสีฟ้าลองเปลี่ยนสีไหมไหนมันจะมีปุ่มให้มันไอ้นี่อยู่นะเอ้ยเห็นปะดูออกปะ
เฮ้ยสวยอ่ะอันนี้มันทำกดอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ย
กดเอ่อ auto เนี่ยมันมีแฟลช
โอ้แม่งโคตรเมาเลยว่ะจูน
มี fade ด้วยเนี่ยเนี่ยอันนี้ช้าๆเออนี่สวย
เฮ้ ย เฮ้ย
แหลมว่า
เฮ้ย
ถูกใจไหมถูกใจไหม
โอ้ย ตกใจกี่โมงแล้ววะ
จริงอยู่แล้ววะ
กี่โมงแล้ววะ
เอ๊ะ
สามทุ่มครึ่งค่ะทุกคน
ยังไม่เสร็จนะคะ
ยังยังไม่เสร็จยังไม่ติดไฟรอบห้องเลยให้ให้ตายเหอะพระเจ้าเฮ้ยประสบความสำเร็จนะเนี่ยเดี๋ยวไปติดไฟรอบห้องต่อก่อนนะคะ ทุกคนคะ อันนี้ก็เป็นวันถัดมาที่เรามาทำก้อนเมฆนะคะ
อืม
อันนี้จริงๆจะบอกว่ามันหลุด แต่ว่าเราประกบใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไฟด้านล่างที่เราพูดถึงกันนะคะ ทุกคน ก็เราก็จะติดรอบห้อง รอบห้อง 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 รอบห้องนะคะ อันนี้เรามีผู้ช่วยนะที่มาช่วยติดก้อนเมฆเสริมนะคะ ทุกคน ก็เราจะติดไฟข้างล่างค่ะทุกคน <laughs> แค่นั้นเลย
ไปติด
แค่นั้นเลย อันนี้เราซื้อไฟมาเป็นแบบ แอล อี ดี ที่เป็นแบบไฟทั้งอัน ที่ไม่ใช่ไฟที่มันเป็นแบบดวงๆอ่ะ มันจะเป็นไฟทั้งเส้น ผู้ช่วยหนองโชคนะคะ จะบอกว่าดิฉันไม่มีผู้ชายมาช่วยฉันนะวันนี้นะคะ เราเลยต้องพึ่งเพื่อนนะคะ <laughs> ค่ะทุกคนก็ห้องนี้นะคะ ก็อย่างที่รู้ว่าเป็นห้องสตูนะคะ ก็เบลย้ายมาบ้านใหม่
อืม
ก็เลยต้องทำห้องใหม่พอสมควรก็คือต้องติดวอลเปเปอร์ใหม่นะคะ
มึงเอาวาง ไม่
แล้วก็มีทำผ้าม่านใหม่ให้มันดูดี เพราะว่าเออผ้าม่านเก่ามันค่อนข้างแบบเป็นลายดอกเนาะ แล้วก็วอลเปเปอร์เก่าก็เป็นลายดอกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านใหม่เขาแบบเป็นสไตล์นั้น เราก็เลยต้องแบบทำวอลใหม่นะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นวอลใหม่นะคะ ทุกคนแบบสีขาวแบบ
ผมทำคุยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยมาก เดี๋ยวจะ insert ทั้งห้องให้ดูนะ แบบมันสวย ถ้าเห็น ไอ จี นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ที่เบลแบบว่าถ่ายรูปลง ไอ จี ขาวๆ ห้องแบบเหมือนคาเฟ่ก็คือติดวอลใหม่มันช่วยมาก นี่มันจะเป็นสีขาวแบบขาวนวลๆนะคะ จริงๆอันนี้มันอาจจะดูเหลืองหน่อย เพราะว่าเราทำไฟกันตอนกลางคืน อันนี้นะคะเป็นวอลเปเปอร์นะคะ จากร้าน In-house Wallpaper นะคะ ก็สามารถไปสั่งได้นะคะ ก็แบบราคาแบบดีมากนะคะ ก็เบลแบบเปลี่ยนทั้งห้องเลย ให้มันดูแบบคาเฟ่อะทุกคน ต่อมานะคะนี้เป็นม่านที่เบลเปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยนเป็นแบบมูลี่ มันก็จะให้ความแบบคาเฟ่แบบห้องแบบ feel แบบเกาหลีเกาหลีนะคะ อันนี้ก็คือทำให้ห้องเนี่ยดูมินิมอลขึ้นนะคะ นี้เบลก็สั่งจากร้านคาซีนะคะ เดี๋ยวจะแปะเพจไว้ให้นะคะ ร้านนี้บริการแบบดีมากๆนะคะ ทุกระดับประทับใจนะคะ ทุกคนก็แนะนำอันนี้ก็แบบสามารถปรับรับแสงได้แบบช่วงแบบกลางวันกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสีขาวนะคะ ที่เบลทำก็เป็นผ้าขาวเป็นไม้ขาว อันนี้ก็น่ารักมากๆทำให้ห้องดูแบบเกาหลีสวย ห้องนี้เราก็จัดเต็มแบบลงทุนหลายอย่างนะคะ แล้วก็ทำเมฆก็อย่างที่เห็นทำเมฆเสร็จแล้ว วันนี้เราจะมาติดไฟรอบห้องนะคะ จะมีทั้งความเกาหลีแล้วก็ความแบบตืดๆอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ ก็สามารถถ่ายคาเฟ่ก็ได้ ถ่าย TikTok ก็ได้แบบเป็นคลับแล้วก็เป็นคาเฟ่ในตัวได้นะคะ ห้องนี้ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเริ่มติดอ่าตอนนี้เราไม่ได้เริ่มติดหรอกค่ะ อันนี้คุณชายเขาติดให้นะคะ
ฉันมาทำอะไร
อ่ะเสร็จแล้ว
เป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มา เดี๋ยวเราจะติดจากมุมห้องตรงนี้เลย
มึงไล่จากของมึงอ่ะกูไล่เลยนะ
เออ
อือ
นี่
โอเค
เฮ้ย สุดปังเพื่อน
เห็นไหม
นี่เราจะติดห้อง
หลังกระจกโอเคจะได้ไป
ผ้ากระจกแล้วก็ตืดแล้วก็มุมเตียงมาตืดตืดตืดแล้วเราก็จะมาเสียบตรงนี้นะคะ
งั้น อ่าฝนเคลียร์กระจกออกไป เพราะมีสายอยู่
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทำห้องเสร็จแล้วเป็น finish look แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลองดูตอนปิดไฟว่ามันแบบสวยแค่ไหนนะคะ ไปดูกัน ค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะกับห้องเมฆของเราจะบอกว่าจริงๆมันทำเหนื่อยมากนะคะ ถ้าไม่มีคนมาช่วยนะทุกคนคือจริงๆแนะนำต้องแบบมีผู้ชายช่วยติด เพราะว่าเราติดไม่ถึงนะคะ ตอนแรกใช้บันไดลิงก็คือแบบเสียเวลาย้ายบันได แล้วพอได้เพื่อนมาช่วยมันก็แบบว่าเร็วขึ้นแบบสิบเท่านะคะทุกคน ก็แนะนำระวังกาวนะ แบบมันเหม็นมากต้องฉีดนอกหน้าต่างได้ก็ดีนะคะทุกคน ต้องใส่แมสเยอะๆอะทุกคน เพราะรอบก่อนเบลอ้วก เบลกับเพื่อนที่อยู่ในห้องเนี้ยอ้วกกัน
ถุงมือด้วย
สามสี่ รอบอะเพราะว่าแบบเมากาวมากแบบมันเหม็นมากมันจนอ้วกมันผะอืดผะอมไปหมดเลยทุกคนใส่ถุงมือด้วยนะคะ จะทำเองก็ต้องแบบระวังกันด้วยนะ แบบมีคนแนะนำก็ดีนะคะ ทุกคน ก็ห้องที่ออกมาก็ถือว่าสวยงามถูกใจมากนะคะ ทุกคน ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย